โดนแล้วเนาะที่บ่ได้เมือบ้าน เพิ่งออกจากกรุงเทพฯ แต่หัวใจกลับไปฮอดบ้านก่อนแล้ว ผมเชื่อว่าไทบ้านเฮาคิดแบบนี้แทบซุคนครับ บางคนยิ้มเปื้อนน้ำตา ดีใจหลายได้กลับบ้าน ยิ่งเทศกาลใหญ่ๆ ปีใหม่สงกรานต์ รถติดยาวเหยียด นั่งรถไกลปานใด แต่การเดินทางกลับบ้านมันเต็มไปด้วยความสุข เพราะปลายทางมันคือบ้านเฮาไงครับ บ่ได้รู้สึกเมื่อยปานใด ภาพที่ผุดโผล่ในสมอง คือภาพบ้านลอยมาตามทาง ของฝากซื้อไปต้อนพ่อต้อนแม่ ให้ลูกให้หลาน กลับไปใช้ชีวิตบ้านๆ กินแนวกินฝีมืออีพ่ออีแม่ ที่เฮาคิดว่ามันแซ่บที่สุดในโลก